เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะ พูดเลยว่าอีกนิดเดียวจะนอนหลับรอได้แล้ว แหมกินยาวมากจริงสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีฮะ แบบว่าตื่นเต้นมากนะครับวันนี้พูดตรงเลยนะครับพูดเลยว่า heart rate เพิ่มนะครับ vital sign change เลยทีเดียวนะฮะ ขนาดนั้นเลยนะฮะ ดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอกับทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ดีใจมากที่ มามากันด้วยนะฮะ ตอนแรกก็แอบคิดว่าเอ๊ะจัดปีนี้เนี่ยจะมีคนมาไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงๆนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าแบบ จะกระทึกคึกโครมขนาดนี้ นะฮะอ่ะอยู่บนเวทีคนเดียวมันก็ ว้าเหว่เนาะเงาเงาเนาะ อยากมีคนขึ้นมายืนอยู่ข้างๆนะฮะ คือแบบว่าที่ผ่านมานะฮะต้องมีคนนี้นะครับยืนแบบอยู่อยู่อยู่บนเวทีด้วยนะฮะใครฮะ นะฮะพิธีกรหน้าตาดีเสียงดีรูปลักษณ์ดีนิสัยดีทุกอย่างดีนะครับขอเชิญพบกับพี่แฟรงค์เดอะสตาร์
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่สวัสดีฮะ
เราเมื่อกี้คุณพูดถึงผมเหรอฮะ
ใช่ครับพี่
ผมไม่กล้าออกนะครับ
อ๋อ
ครับ
ดีทุกอย่างพี่
ดีทุกอย่างนะฮะ
เราอวยกันเองนะครับแล้วเรารู้สึกผิดตำแหน่งไหมพี่
โอเค เออเมื่อกี้เราเปิดตัวให้กันไปให้กันมานะฉันก็เปิดตัวให้ลิศลิศก็เปิดตัวให้ฉันนะโอเค
ครับ ฮะ อืม ดีดีครับพี่ดี
เออก็ Happy Birthday ลิศนะครับผมวันนี้ทุกคนเอาปรบมือให้ลิศหน่อยวันนี้
ครับ ครับ
คือที่จริงเนี่ยวันเกิดลิศเนี่ยไม่ใช่วันนี้
ไม่ใช่วันนี้ครับพี่
มันคือยี่สิบมิถุนาแต่แต่เราไปคำนวณมาแล้วว่าว่าว่าเออเป็นเป็นวันครบรอบวันเกิดสำหรับดาวพุธพอดีสำหรับดาวพุธพอดีเราหมุนมาเนี่ยเนี่ยตรงวันเกิดพอดี
ใช่ครับ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่มันเพิ่งได้คิวนะฮะนะฮะก็เข้าเข้าใจอยู่เนาะนะฮะ
อ๋อ วันนี้เข้าใจนะเธอเข้าใจใช่ไหม
นะ อืม ฮะ
เดี๋ยวให้ลาออกจากเรียนมาไหม เอาไหมเออ
ได้นะพี่เออไม่ใช่นะฮะเออ
เออ ได้ ว่ามีการทำกิจกรรมมากมายเหมือนปีที่แล้วก็มีการทำบุญด้วย
จริงๆจริงๆจริงๆก็เหมือนกันกับปีที่แล้วทุกอย่างนะเพียงแค่ริทไม่ได้มาตอนเช้านะครับเพราะว่าตอนเช้าต้องราวเช้าอยู่นะครับเมื่อเช้านี้ยัง
เดี๋ยวนี้คุณวิ่งราวเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่วิ่งราวนะพี่ หมายถึงว่าราวบอร์ดนะครับพี่ราวบอร์ด
ลาวอร์ดเหมือนประกาศนี้ป่ะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ก่อบอร์ดเลยพี่เดี๋ยว
อ๋อลาวอร์ดนะครับ
มาได้งง
อ๋อมากมายนะอ๋อลาวอร์ดคือการเดินเพื่อไปดูคนไข้ถามไป
นะฮะครับ ครับ ใช่จะวิ่งก็แล้วแต่พี่นะครับ มันเหนื่อยไป
เออเป็นไงบ้างครับ ความดันโอเคนะฮะ เอ็งอยู่ในภาวะสงครามหรือไง
มันเหนื่อยไปนะเดินก็ได้นะฮะเดินก็ได้ก็เดินไปดูคนไข้นะครับเมื่อเช้าก็เพิ่งดูคุณแม่หลังคลอดมา
เออเหนื่อยไป อ่าฮะอ่า อ่าฮะ อืม เออได้ข่าวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยคุยเรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้ดูตรงแผลเลยไหมไม่ได้ดูตรงแผลนะ
ใช่ครับ
ดูตรงไหนดูอาการโดยรวมใช่ไหม
ดูทุกอย่างดูมาหมดแล้วนะฮะ
อ๋อดูทุกอย่าง อ๋ออ๋อโอเค
พูดเลยว่าตอนนี้เห็นหมดแล้วนะฮะ ไม่ ไม่ใช่หมายว่าได้เรียนได้ศึกษามาหมดแล้ว
ก็เข้าใจอย่างนั้นไง
นะฮะ อ่าครับใช่
เอออ่าฮะเอาพูดถึงเรื่องเมื่อเช้าที่เราเราเราอาจจะไม่ได้ร่วมร่วมร่วมมาทำบุญด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ได้ไป
ฮะ ครับ ครับ
เป็นตัวแทนแฟนคลับก็ได้ไปเยี่ยมน้องๆอ่า
ใช่มีคุณพ่อคุณแม่กับตัวแทนแฟนคลับนะครับไปไปเยี่ยมน้องๆนะครับ
อืมอืม อ่าครับแล้วก็วันนี้ก็จะมีการร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิกุมารของโรงพยาบาลพระมงกุฎด้วยแล้วก็แล้วก็มีมูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าด้วยนะครับผมเอาตอนนี้เราเริ่มงานนี้กันด้วยเรื่องบุญบุญเรื่องดีๆดีกว่าไหมดีไหมดีไหมครับผมเอาล่ะตอนนี้ครับตอนต้องต้องขอเรียนเชิญนะครับท่านรองศาสตราจารย์พลตรีไตรโรจน์
อืม ใช่ ดีครับพี่ ฮะ
พุทธเวโชนะครับรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกและรองประธานมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระอุปถัมภ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาเป็นเกียรติขึ้นมอบขึ้นรับมอบเงินสมทบทุนให้กับมูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ
สวัสดีครับ
ยินดีปรบมือ นะครับ ครับผม เรียนเชิญท่านต่อไปนะครับขอเรียนเรียนเชิญอยู่บนเวทีก่อนนะครับผมเรียนเชิญนะครับ ท่านพันเอกต่างแดนพิสารพงศ์นะครับผมรองผู้อำนวยการวิทยาลัยแพทยศาสตร์ขึ้นเป็นเกียรติรับเงินนะครับสมทบทุนให้กับมูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าครับผมขอเสียงปรบมือท่านด้วยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านสละเวลามาร่วมงานกับเราด้วยนะครับ ขอเชิญท่านบริหารไทยภาพร่วมกันครับผมทั้งสองครับผมอ่า คุณพ่อคุณแม่เชิญครับ แหมคุณแม่สาวขึ้นทุกปีนะฮะ อ่าอ่าครับผม แล้วอีกอันหนึ่งด้วย พี่ฤทธิ์อยู่กลางครับเออพี่ฤทธิ์อยู่กลางอ่าอยู่กลางไม่ใช่โอเคครับ ขอป้ายด้วยป้ายด้วย นี่นะอันนี้ป้ายอันนี้สองอันอีกอันนึงครับอีกอันนึงครับอ่า ตกใจแล้วตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะเออ เออ รีบปล่อยได้แล้วครับลูกอ่ารีบปล่อยได้แล้วนะเออโอเคยิ้มยิ้มนะเออ ไม่ได้อยู่วงการบันเทิงนาน งงงง ไปมัวแต่แหวกผงแหวกแผลอยู่ ก็ขอให้กุศลนี้นะครับทำให้คุณหมอฤทธิ์เรียนจบเร็วๆนะครับผมเป็นแพทย์ที่ดีสืบไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นเวทีครับขอบพระคุณมากครับแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะฮะเราได้สร้างบุคลากรทางการแพทย์ขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ ทำให้น้องๆนะฮะได้มีความสุขกันขอบคุณทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับ ครับผมครับ ขอบคุณพ่อคุณแม่ด้วยครับเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเตรียมคิวต่อไปนะฮะ
นะ
เดี๋ยวคิวต่อไปคุณพ่อแม่ช่วยกันทำงานด้วยนะฮะ ทำไม
จบงานยังพี่
ยังยังไม่จบ
ยังยังนะ
ยังไม่มันจะจบงานก็ต้องกรี๊ดเมื่อกี้
เหรอ
เออจะนึกว่าหกโมงแล้วกลับได้เลยหรือเปล่าคิดเออเอาล่ะ ต่อไปในเมื่อวันนี้เป็นวันเกิดเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ
ฮะ
เราเราเป่าเค้กเลยนะเออเธอเธอหัดร้องเพลงให้ Happy Birthday มาใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวเราร้องเพลงร่วมกันนะโอเคนะมีต้องเพลงนี้ต้องหัดหน่อยเพราะ accent ไม่ได้เราจะเข้า เอ บีซี
ใช่
แล้ว
ครับมิกกี้
โอเคถ้าหากว่าโอเคนะฮะโอเคสำหรับอะไรครับเค้กใช่ไหมครับโอเค
ต้องต้องตกใจอ่ะ
แล้วก็เอ้ยเออเอามาอันนี้เอามาเออเออเออ ปึ๊บปึ๊บนะปึ๊บปึ๊บไม่รู้
คือแบบ
ไม่รู้
ไม่นัดกันมาจากบ้านน่ะ
เฮ้ย เออ ฤทธิ์วันนี้มันเกิดฤทธิ์ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช่พี่
วันนี้ไม่ใช่วันเกิดฤทธิ์ใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยแต่ว่ามีคนอยากจะฝากเพลงให้ฤทธิ์อ่ะ
อืม
เออย้อนหลังไปประมาณเดือนกว่าๆ
อ่า
เออ
อืม
เราพวกเราร้องเพลงให้ฤทธิ์เซอร์ไพรส์หน่อยนะเพราะเขาไม่รู้ โอเคป่ะ สามสี่
ขอบคุณครับ
อยากให้สังคมนี้สามัคคีได้สักครึ่งของพวกเรา ประเทศเราจะอยู่ยากขึ้นอีกเยอะเลย อย่าเพิ่งเป่านะอย่าเพิ่งเป่านะต้องทำต้องทำอะไรก่อนจ๊ะ อวยพรก่อนคุณพ่อคุณแม่อวยพรให้คุณแม่ก่อนแล้วกันให้คุณพ่อก่อนคุณพ่อเป็นคนนำฤทธิ์เข้าคุณแม่กัน
แล้วไปแล้ว
คือ ความจริงอลิสเกิดวันที่ ยี่สิบมิถุนา อ่า ป้าก็อวยพรไปแล้วแหละ
อีกรอบก็ได้
ป้าอวยพรว่าอะไรป้าอวยพรให้ฟังอีกรอบให้คนชาวบ้านก็ได้ยินด้วยครับป้า
ป้าก็ดีใจว่าถึงเกิดยี่สิบจากสิงหา ก็ให้ลูกจงตั้งใจเรียนแล้วก็เรียนจบไวๆ รีบ
ประมาณสองปีครับป้า
รีบกลับมาหาแฟนคลับไวๆ
อ่า ส่งไปให้แม่อวยพรหน่อย อันนี้เป็นคนส่งออกฤทธิ์ออกมานะครับ
แม่ก็ขอให้ลิศอ่ะมีความสุขมากๆเยอะๆที่สุด เหมือนกับบ้านใหญ่เรานี่ บ้านแฟนคลับเราทุกปีทุกปีต้องมาเจอกันก็ ดีใจด้วย <laughs> แล้วก็ภูมิใจที่ ทำหน้าที่สองอย่างได้สำเร็จ เนาะดีมากแม่ภูมิใจมากที่สุดที่ว่าเออเรียนก็ดี เป็นศิลปินก็ยอด ก็รักเดิมเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
หอมเลยหอมเลย หอมหอมว่าหอมด้วยหอมด้วย อยากให้เธอจับตานะครับปีนี้แม่พูดเก่งกว่าปีที่แล้วนะครับ เอาละผมเล่นกล้องแม่เลยครับเอาท่านสุดท้าย ครับ โอ้โห
อืมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
โอ้โห
เค้กสมัยนี้ก็เหมือนผ้าขนหนูแล้วพี่เนาะ
ฟัง นี่มันเป็นผ้าเป็นผ้าขนหนูด้วยอ๋อเป็นเค้กมันเป็นเค้กนะครับผมเดี๋ยวเราก็แจกจ่าย
อ๋อ
อะไรจ๊ะ ปีที่แล้วเป็นคัพเค้กปีนี้เป็นเค้กม้วนนะ
ฮะ อ่า
เค้กม้วนเอาล่ะอ่ะ
ฮะ
ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่เหมือนปีที่แล้วเอาเอาเค้กไปก่อนใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
มาถึงช่วงสืบสวนสอบสวนของเรากันบ้างนะฮะเราจะทำการสัมภาษณ์ลิศถึงหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาได้ไปทำอะไรมาบ้างอ่าแล้วผ่านประสบการณ์อะไรบ้างเกี่ยวกับการเรียนหมอ
ตอบคำถาม
ตอบคำถาม
อ๋อ ฮะ
เอ่อถามแล้วก็ตอบกันเหมือน
ได้ครับพี่
ที่ที่ที่ปีแล้วยาวมาก
โอ้เฟื่อยเลยฮะ
<laughs> เอ่ออ่ามีอ๋ออ๋อมีคนมาอวยพรทางคลิปด้วยใช่ไหมใช่ไหม
โอ้พี่ผิดคิวอีกแล้วอ่ะ ก็ข้างในเขาก็มาบีบคิวพี่ก็นั่งกินแต่ปลาแซลมอน
ก็มันอร่อยอ่ะเออ
เออ
อ่าอ่าอ่าเอาตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณพ่อคุณแม่และพวกเราที่อยากจะอวยพรลิศจะมีคนที่จะอวยพรลิศผ่านคลิปอีกมากมายเมื่อกี้ทีมงานก็มาบอกคิวที่เอาล่ะไปชมคลิปอวยพรให้น้องลิศกันครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
เออ
อันนี้คือเปิดไม่ต้องแต่ว่าถ้าปิดใส่ชาร์ปเข้าไป ก็กด